ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังระสรงเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตวิสติยานายกาสเพปฏิติตาไมหังมัตเถเกตินอุนิสาราสีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธโมโทวิโรจเน สังโฆปฏิติโตเมหัองออเรสภากุณากะโรหาทเทเยมีอนุรุโตสารีปุตโตจะพักขิเนโกนทันโยปิติภาคสมิงโมคะลาโนจจวามะเกทถ้าขิเนสวณีเมห้างอาสงอนันทะราหูลากัสโปจะมหานามุงอุภาสุงวามะโสตะเก เกศโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปพังกโรสิสโนสิริสัมปโนโสภิโตมุนิปุณทวุปุมารกัสปุเตโรมะเหสีจิตวะทโกโสไมหังวัทนีนิจังปฏิทาส ي คุณากโรปุณูอังคุลิมาโลจักุปาลีนันทศิวรีเทระปัญจิมิชาตา นราดดติลกามามะอิตาสิติมหาเีระวิหิตาชินาสาวก้าอิตาสิติมหาเีระชิตาวันโตชินุราซาชรันตาสิระเตเชนะอังคมังเคสุสันติตาพระตานังปุระตัวสีทักกีเนยินทศุตะคังทเชกะคัง ชชังปัจจตัวาสิวามีอังคุลิมาละกังกันธโมระปริตันจะอาราณติยาสุตกังอากาเซชัทนางอาสีเซสาปการาสันทิตาจินานานาวารสังยุตตาสัตตปะการาลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิรัชตุปัทวา อาศัยสวิริยังยันตุอนันตาชินาเตชัสสวาสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธาปัญชเรชินาปัญชรามัชัมิวิหารันตังไม่ทะเรสัทธาประเดตูมังสะเพเตมหาปุริสาสภาอิเชวะมันโตสุพุขโตสุรากโก ฉินานุภาเวนัชิตาปุถโวจิตุปุถะวธัมมานุภาเวนัชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตระโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจารามิชินาปัญชเรติภาหุงสหสะมาพินิมิตาสาวุทันตังขีเมฆลังอุทิตะโคราสเสนมารัง ฐานาทิธรรมวิจินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะพ่ตุเตชยมังคลานีมาราติเรกามพิยุจิตตสัพระติงโครัมปนาลวะกามะขมาทัธาญาคังกันตีสุทันตวิจินาชิตวามุนินโตตันเตชะสะพ่อตุเตชยมังคลานี นาราคิริงกชวราณติมัตตะบูตังทาวกชิตาคามเสนีวสุธารุนันตังเมตัมกุเสกวิธินาชิตวามุนินโตตันเตสาวาตุเตชยมังคลานีอุขิตาคามติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาละวันตังอิทีพิสังขตมโนชิตวามุนินโตตันเตชสาวาตุเตชยมังคลานีกตวานกตมุตระ อิวะคาพินียาจินจายัสกวจนังชนะกายมัตเชสันเตนะโสมวิถินาจิตวามุนินโตตันเตสาวาตุเตชัยมังคลานิสัจจังหายมติสัจจากวาสเกตุงวาธาปิโรปิตมนังอติอันทะพูตังปัญญาปฏิปัจลิโตจิตวามุนินโตตันเตสาวาตุเตชัยมังคลานิ นันโทกนน็นันทัพุชคังวิพุธังม่เหติจิงปุเตนะเทระพุชกเกนาาะธรรมะพยันโตอิทูปเทสวิตินาชิตวามุนินโตตันเตชะสาวาตุเตยชยมังคลาเนีทุขาหาทิปุชกเกนะสุทัศฐาหาทางพระมงังสุธิชุติมิทิพากาพิธานา ยานาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชาปตุเตชัยมังคลานีเอตาปิพุทธชายามังคลาธัคธาโยวาจโนทินาธินสัลเตมตันทีตวานานีกาวิวิธานิจุปทวานิโมขังสังฆธิขเมยานโรุสปัญโยมหากโรนิโกนาโทตายะ ภัพพะนินางปุรตวะปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตมงเอเตนะสัจจวเชนะโุตุเมชยามังคะลังชยันโตโพธิามุเลสักยานังนันทวัฒโนเอวังตะวังวิเชยนิเชยสุเชยมังคารยาปราชิตปัณลังเกศีเสปถาวิโกคารยาภิเศกสัพพุตานา อากัปปะโตปะผมารติสุนักตังสุมังคะรังสุปะปาตังสุมุทิตังสุขโนสุสมุหุโตจัสุยิตังพัมมจาริสุปะทักขีนังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขีนังปะทักขีนังมโนกรรมังปณิทีเตปะทักขีนาปะทักขีนานิลกัตตวานารพันตเตปะปทาคีน ตุสัพพมังขารังละขันตุสัพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัตธาโสตีพะวันตุเตีพระวตุสัพมังขารังละขันตุสัพเทวตาสัพพพุทธามานุภาเวนะสัตธาโสตีพะวันตุเตีพระวตุสัพมังขารังละขันตุสัพเทวตาสัพพสัพพสังฆานุ ภาเวนสัทธาโสทีภะวันตุเตสาธ